ก็แต่งตัวไว้ก่อน จะไปแวะบ้านอุ้มด้วย ก็แวะไปดู อะไรของ
จ๊ะเอ๋ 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 เอ๋ เต่าตัวลายเดินย้ายโคงเคงกระต่ายหำเพลงเดินสวนทางมาเป็นวิดีโอให้นึกคำขันเจ้าเต่าท้องนา
กดได้ไหม น่า
เชื่องช้าดังกับลิง
ชายังกับลิง
มันจึงไปแก้มเย้ยท้าทาย
ไหนดูสิ จ้า
แข่งความไวกัน
ใครเหรอ ใครเหรอคะ นั่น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 
<laughs>